คุณครูทุกท่านนะคะสำหรับโรงเรียนวัดไผ่หูช้าง สไลด์ต่อไปนะคะ ค่ะมี วิสัยทัศน์ก็คือ พัฒนานักเรียนให้มีสมรรถนะสำคัญในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด และมีความสุขในการเรียนรู้ โดยส่งเสริมให้ผู้อำนวยการมีบทบาทในการเป็นผู้นำด้านวิชาการ การกำหนดเป้าหมายแบบมีส่วนร่วม พัฒนาครูแกนนำให้เป็นโค้ชและมีบทบาทขยายผลการทำงานต่อเพื่อนครูในโรงเรียน มีกระบวนการวางแผนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ตามนวัตกรรมของโรงเรียน มุ่งเน้นการวัดผลประเมินผลตามสภาพจริง รวมทั้งมีทักษะครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด พัฒนาการสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่าย ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อให้เกิดการพัฒนาตามบริบทของโรงเรียนอย่างยั่งยืน นวัตกรรมของโรงเรียนเรานะคะ ก็จะเป็นการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning by พี เอส ซี Learning Bag เพื่อพัฒนาผู้เรียนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ต่อไปเลยนะคะ ค่ะสำหรับการพิจารณาการดำเนินงานของเรานะคะ มาตรการก็จะมีอยู่ทั้งหมด หก มาตรการ ผลที่เกิดขึ้นเราก็จะตั้ง เป้าหมายของโกไว้ที่สามค่ะ ผลที่เกิดขึ้นก็คือสาม Info สอง ผลที่เกิดขึ้นก็คือหนึ่ง เพราะเนื่องจากเราจะใช้ระบบของสวทที่มีอยู่แล้วค่ะ อย่างเช่น School Meet บี เอ็ม ซี อะไรพวกนี้ค่ะ ส่วนระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป้าหมายคือสอง ผลที่เกิดสองค่ะ พี แอล ซี เป้าหมายคือสอง ผลที่เกิดขึ้นสอง ซึ่งโรงเรียนเราค่ะ มี พี แอล ซี ทุกวันพุธค่ะ แล้วก็ Network เป้าหมายคือสอง ผลที่เกิดขึ้นก็คือสอง Classroom เป้าหมายคือสอง ผลที่เกิดขึ้นก็คือสองค่ะ ซึ่งโรงเรียนเรานะคะ ก็จะมีมาตรการที่สำเร็จอยู่ในระดับ A คือ ห้าถึงหก มาตรการค่ะ ความโดดเด่นของโรงเรียนเรานะคะ ของเราก็คือการจัดการเรียนรู้และการพัฒนาผู้เรียนค่ะ ซึ่งนวัตกรรมของเรา แรกๆเลยที่ช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ จะเป็น Learning Bag ก็คือเราจะจัดอุปกรณ์การเรียนการสอนลงในถุงเพื่อแจกให้นักเรียนไปทำกิจกรรมที่บ้านค่ะ แต่พอเปิดเทอมมา สามารถเรียนออนไซต์ได้ เราก็จะเปลี่ยนเป็น Learning Box ค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตอนนี้ที่โรงเรียนของเรามีก็คือ พี เอส พี Career Learning Space ก็คือจะเป็น เอ่อห้องเรียนทำอาหารค่ะ เพราะว่าโรงเรียนเราเน้นทักษะอาชีพค่ะ เพื่อที่จะเป็นฐานให้นักเรียนสามารถสร้างทักษะอาชีพในอนาคตได้ค่ะ การพัฒนานวัตกรรมของการศึกษาของโรงเรียนเรานะคะ โรงเรียนเราเน้นการลดความถดถอยในการเรียนรู้ของผู้เรียน อันนี้ก็จะเป็นการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning นะคะ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างแค่วิชาคณิตศาสตร์ก่อนนะคะ เราก็จะใช้ วิธีการจัดการเรียนรู้แบบโมเดลซิป้าค่ะ ซึ่งเป็นการ หน่วยการเรียนรู้เรื่องเศษส่วนค่ะ ชื่อชื่อเรื่องก็คือการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละค่ะ โดยเราจะจัดกิจกรรมแบบ Active Learning และนำ STEAM Design Process เข้ามาประยุกต์ใช้เพื่อให้นักเรียนได้สร้างชิ้นงานเป็นของตัวเองค่ะ วิธีการวัดและประเมินผลของเรานะคะ จะเน้น Effect Size สไลด์ต่อไปเลย
พี่ป๋าจะลงสพมการที่จะเอาไงเนี่ยเว้นไว้ก่อนเนาะ
เออไว้ไว้ก่อนไม่ส่งมา
ค่ะสำหรับปัจจัยที่ส่งผลต่อความ
ไม่ส่ง
แล้วสรุปลง
สำเร็จในการจัดการเรียนรู้และแนวทางส่งเสริมนะคะ ของผู้เรียนก็จะเป็นนักเรียนฝึกปฏิบัติจนค้นพบความถนัดและวิธีของตนเองค่ะ
ที่บอกให้ส่งมาภายในวันนี้แต่พี่ไม่ได้บอกเลยว่า
และครูยึดหลักที่ว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้
เออพลาดส่งมาเย็นๆหรือเปล่า
และถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุดค่ะ ส่วนสภาพแวดล้อมนะคะ ก็คือมีสภาพแวดล้อมและบรรยากาศที่ปลุกเร้าจูงใจเสริมแรงให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ได้ค่ะ และในปัจจัยที่ส่งผลต่อความล้มเหลวในการจัดการเรียนรู้นะคะ ก็คือครู ในบางครั้งอาจจะไม่ได้ยึดหลักที่ว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถที่จะเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ค่ะ สภาพแวดล้อมก็คือไม่มี สิ่งแวดล้อม หรือบรรยากาศที่จูงใจหรือเสริมแรงให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ค่ะสำหรับแนวทางนะคะก็คือครูผู้สอนจะต้องมีการวางแผนและเตรียมการสอนทั้งเนื้อหาที่ตรงตามหลักสูตร โดยเตรียมวิธีการสอนที่หลากหลาย เพื่อตอบสนองความแตกต่างของผู้เรียนค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผลงานของนักเรียนนะคะ ในแต่ละครั้งที่เราให้นักเรียนทำกิจกรรมค่ะ เราจะมี learning box ให้นักเรียนทำในแต่ละกลุ่มค่ะ ซึ่งเราจะใส่อุปกรณ์
อ๋อที่ไปรอรอ
การจัดการเรียนรู้เข้าไปให้นักเรียน
ไอ้นี่ บางหลวงอะ ไอ้ยันอะไรหรือเปล่าใช่คุณคิดคุณคิดของพี่แฟงเขา
การวิเคราะห์ Effect Size นะคะ
เนี่ย
Pre-test จะอยู่ที่
เขาบอก
ห้าสิบสองจุดแปด ส่วน post
คุณพนิษ
post test จะอยู่ที่
วัดวัดท่าคู่
หกสิบสามจุดศูนย์แปด ค่ะ ซึ่ง Effect Size ของบทเรียนนี้นะคะ
เมียเขาองค์
มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด
น่าจะส่งอันนี้แล้ว
เจ็ดสี่ก็คือมีผลขนาดกลาง อันนี้ก็จะเป็นการประเมินคุณลักษณะนะคะ
ต้องคุณเจอโทรศัพท์ ที่เจอโทรศัพท์
คุณลักษณะครั้งที่หนึ่งก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบสามจุดหนึ่งเก้า ครั้งที่สองก็คือ แปดสิบเก้าจุดเจ็ดสอง
ไอ้ใส่
ค่ะ ซึ่งถือว่ามีการพัฒนาที่ดีขึ้นค่ะ
ก็จะมีที่ทางแบบ ใส่พักเรื่อยๆก็ได้ค่ะลูกค้าใส่ไปเรื่อย แล้วเราใส่ไปด้วย นะ
ค่ะโอกาสในการพัฒนานะคะ ตอนนี้คือเราต้องการที่จะต่อยอดนวัตกรรมของโรงเรียนนะคะ โดยที่ ที่กล่าวเมื่อข้างต้นนะคะ ก็คือเริ่มจากการได้เริ่มทำ พี เอส ซี Learning Bag เพื่อนักเรียนสามารถได้ใช้ประโยชน์ในช่วงที่มีที่ยังคงมีการระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะ และเมื่อสถานการณ์ดีขึ้นเราก็จะเปลี่ยนมาเป็น พี เอส ซี Learning Bag ค่ะ ซึ่งกลับเข้ามาสู่ห้องเรียนกลายเป็น พี เอส ซี Learning Box ค่ะ ในชั้นเรียนที่สามารถหยิบใช้สร้างสรรค์ตามกระบวนการต่างๆ ที่มันสะดวกยิ่งขึ้นค่ะ และตอนนี้นะคะ โรงเรียนก็ทำ พี เอส ซี Career Learning Space ค่ะ คือพื้นที่ที่มีอุปกรณ์เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกทักษะอาชีพค่ะ การทำขนม การทำอาหาร เครื่องดื่ม สู่การค้าขายค่ะ และในอนาคตนะคะสำหรับ Learning Box ในห้องเรียนนะคะ ทางโรงเรียนจะมีการต่อยอดให้มีอุปกรณ์ที่ครบครันมากยิ่งขึ้นค่ะ และมีวัสดุหรืออุปกรณ์ที่เพียงพอต่อจำนวนของนักเรียนค่ะ และตอนนี้โรงเรียนก็กำลังที่จะวางแผนเพิ่มพื้นที่การเรียนรู้ทักษะอาชีพให้มากขึ้น
ดีค่ะ สวัสดีจ้า
โดยการทำโรงเรียนเพาะชำค่ะ
สอบค่ะในเรียนกับส่งเวสปฐมวัยส่งที่ไหน ส่งที่นี่ป่ะที่ที่พี่แพงใช่ไหม
เดี๋ยวขอทำ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพี
พี่วันค่ะเบสปฐม วัย
เอส ซี Career Learning Space นะคะคือตอนนี้โรงเรียนเราก็ตอนแรกๆค่ะ
ส่งที่ พี่เสาเลยนะคะ พักเลยค่ะ
เราจะให้นักเรียนฝึกทำก่อน
เอ่อ พอขึ้นบันไดไปแล้วเจอพอพอ
แล้วพอฝึกทำแล้วก็
บันไดเดียว
เราจะมีการขายภายในโรงเรียนค่ะ ตอนเช้ากลางวัน แล้วก็ตอนเย็นค่ะ พอมีการขาย พอมันมีกำไรที่มากยิ่งขึ้น เราก็ตอนนี้ก็ทำเพจไผ่หูช้างเบเกอรี่ แล้วก็จะมีเมนูมีขนมในแต่ละวันค่ะ ตอนเย็นเราก็จะให้เด็กมาฝึกทำเด็กที่ชอบมาเล่นที่โรงเรียนหลังเลิกเรียนนะคะ
วันนั้นมาส่งที่นี่คนจีนแล้วเราก็งงว่า
เราก็จะให้เด็กมาฝึก
เห็นเลย เออเออจริง
อันนี้ก็จะเป็นการขาย
แล้วเราเราก็แต่นอกจากว่าพี่ไปเนี่ยไปบริการ
ในแต่ละครั้งค่ะ แล้วก็จะมีการจัดทำเบรกในการประชุมในแต่ละครั้งที่ที่มาใช้สถานที่ของโรงเรียนนะคะ
เราเราก็งง
และในการทำ เอ่อทำขนมในแต่ละครั้งเราต้องให้นักเรียนคำนวณด้วยค่ะว่าต้นทุนเท่าไหร่ แล้วเราใช้ไปเท่าไหร่ แล้วก็เราได้กำไรในแต่ละชิ้นกี่บาทอะไรแบบนี้ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดู เดี๋ยวตอนนี้เราเดี๋ยวก่อนนะคะ แป๊บนึงนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นห้อง ห้องทำอาหารของเราค่ะ ตอนนี้ก็จะมีครูทำเบรกอยู่นะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้ที่ ที่โรงเรียนเรามีประชุมอะค่ะ ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา สำหรับโรงเรียนวัดไผ่หูช้างขอขอบคุณค่ะ
น่าไปเที่ยวที่โรงเรียนมากเลยนะคะ <giggles> กลิ่นขนมน่าจะอบอวลอยู่ตอนนี้ <chuckles> ค่ะขอเชิญท่านสนเลยค่ะ
ค่ะ อ่า ได้เห็นการพัฒนานะคะ ตอน ตอนแรกที่นำเสนอก็จะเห็นว่าเน้น เน้นไปทางวิชาการสักนิดหนึ่ง ก็กำลังงงอยู่ว่า เอ๊ะ แล้วมันจะไปถึงทักษะอาชีพได้ไหมนะ ตามที่ตั้งใจไว้ แต่พอมาตบท้ายเป็น พี เอช ซี Career Learning Space อันนี้ก็ขอชื่นชมเลยค่ะ
ค่ะ
ก็เห็นได้ชัดมีการสร้างเพจ แล้วก็นักเรียนเนี่ยสามารถลงมือปฏิบัติแล้วผลของการปฏิบัติของเขานั้นก็ได้ Product ขึ้นมา Product นั้นก็สามารถนำไปจำหน่ายได้ด้วย
ค่ะ
ซึ่งคุณครูบอกว่าไปถึงกำไรขาดทุนแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
เออ แสดงว่าตอนนี้นักเรียนเริ่มมีรายได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ ตอนตอนเนี้ยที่เราขายในโรงเรียนในแต่ละวันก็ประมาณหกร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทอะค่ะต่อวัน
ค่ะ ค่ะ แล้วนักเรียนที่ ที่สนใจมาร่วมทำกิจกรรมกับเรานี่มีประมาณกี่คนคะ
ก็คือ ในตอนเย็นก็จะมีประมาณสี่ถึงห้าคนค่ะ แต่ในช่วงเวลาเรียนก็จะแบ่งให้ครูแกนนำนำนักเรียนมาฝึกทำอะค่ะ ในคาบกิจกรรมชุมนุมแนะแนวอะค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ครูแกนนำเพิ่มมากขึ้นไหมคะของไผ่หูช้าง
ตอนนี้ตอนแรกมีสามคน ตอนนี้เราจะลงสู่ประถมก่อนนะคะ ตอนนี้ก็ตั้งแต่ปหนึ่งถึงปหกแล้วอะค่ะ
แสดงว่าก็จะได้เห็นไผ่หูช้างดำเนินการต่อในปีที่สามใช่ไหม <laughs> ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีเห็นว่ามีการพัฒนาและเปลี่ยนแปลงไง
<laughs>
ก็เลยอยากจะ จะให้กำลังใจว่าทุกๆคนสามารถทำได้ไง เพราะว่าแกนนำคนที่นำเสนออยู่เนี่ย อ่า เป็นแกนนำที่ ที่ดีเลยล่ะ อันนี้ขอชื่นชมอะนะคะ ก็จะ
ขอบคุณค่ะ
แต่ก็อยากจะส่งกำลังใจเนี้ยไปยังเพื่อนครูในโรงเรียนของเราด้วยที่จะต่อมือกับคุณครูอะนะคะ อันนี้ก็ ก็ขออนุญาตเนาะ อันนี้ชื่นชมนะคะ ค่ะ ก็ขอชื่นชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้นะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณ
เหมือนสัญญาณท่านสนจะค้างไปนะคะ
ค่ะ
<chuckles> ขอบคุณมากค่ะใช่ค่ะแต่พูดจบพอดีค่ะแล้วก็
อ้าวเหรอ ค่ะ
แล้วก็ค้างไปเลยค่ะ